ลูกชิ้นทอดนั่นเหรอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
ว่านี่มันมีตัวอะไรอยู่ในนี้เนี่ย ตัวอะไรนะ เนี่ยตัวอะไรอยู่ในเนี่ยเดี๋ยวเราแกะดูสิ แกะดูแกะดู นี่นะฮะ มันเป็นอะไรแกะดูสิข้างในมันมีอะไร โอ้ นี่ นี่เถอะข้างในมันมีนี่ โอ้ นี่นะ เนี่ย นึกว่ามันตัวอะไรนี่ อ๋อนี่ มันจะเป็นดักแด้หรือเปล่าเขาเรียกตัวอะไรนี่ นี่ไง นี่ไงนี่ไง อ๋อเป็นตัวดักแด้นี่ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเป็นตัวนี้เนี่ย อ๋อ ตัวเจ้าดักแด้ อ๋อ นี่ นี่ ตัวเจ้าดักแด้นี่